สวัสดีครับ อยู่กับผมแซมวิ่งครับ วันนี้ก็มาอยู่กับน้องน้ำเขียวอีกแล้วครับผม โอ้โห ช่างเขียวนี่ รอบนี้จะจัดหนักหรือเปล่า อันนี้ก็ความสูงประมาณ 2 เมตรครึ่งใช่ไหม 2 เมตรหรือ 3 เมตรนี่แหละ ประมาณนั้นนะ อ่ะ โอ้ย ดินนี่ไม่แข็งบ่ ทำไมขุดสบายแท้ ขุดสบายมากเลย นี่ครับ ลงมาอีกชั้นแล้วนะพี่น้อง เนี่ย โอ้ เสี่ยเมียม โอ้ย โยนหินใส่กันอีก หัวหน้านี่ สุดได้ปะ อัดหนักเลยครับ จัดหนัก จัดหนัก งานนี้ เอาให้คุ้ม เอาให้คุ้ม ช่างเขียว เอาให้คุ้มเด้อเจ้า โอ้โห อัดเลย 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 นี่แหละ ต้องเสมอจงอางนะ คันนี้คันแรง รถแรงนี่ต้องเสมอจงอางอย่างเดียว นี่ อัดไป อัดไป ต้องกระแทกกดสักสองรอบ ให้มันแน่นๆ คันนี้ ดินนี่เทเต็มเร็วนะครับ เทแล้วฟูเลย เออ นี่ต้องแบบนี้ ต้องแบบนี้ ใส่ไปเลย อัดไปเลย โอ้โห แหนบนี่แอ่นเลยนะ แหนบนี่แอ่นเลย พากันไปเช็คลมยางมาหรือยังก่อนจะทำงานเหมาเนี่ย หึ หมู่เจ้าพากันไปเช็คลมยางมายัง หัวหน้า เออ อัดไปเลย อัดไปเลย โอ้โห ยังไม่พอครับ เต็มจงอางแล้ว ใส่ทั้งหัวนำ ช่างเขียว ท่านนี่ต้องใส่นำหัวนำเลยเนี่ย เออ นั่นแหละ กดเข้าไป อีกวะ นี่ กด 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 ว้า รถแรง รถแรงต้องใส่เยอะๆ ไป แอน ไปแล้วครับ โอ้โห โอ้ โอ้ย เสี่ยมิม อ่ะ โอ้โห เอ้า วันนี้ สท.นกไม่ได้มาวิ่งนะ หรือเปล่า ไม่ได้มาวิ่งหรือเปล่า ทำไมหมอบแบบนั้นล่ะ อื้อหือ นี่ครับ เอา ป๋านวม วันนี้ป๋านวมขุดเองเลย โอ้โห ดินแบบนี้ งานเหมา สุดยอดไปเลย ช่างเขียว สวัสดีครับ
ครับ
โอ้ โอ้ สูงแท้ เนี่ย มีฮอดเพลงฟัง ดีแต่ว่า เบิ่งครับ โอ้ กินแหม
เฮ็ดความสะอาดเนี่ย
อ๋อ ครับผม เดี๋ยวผมจัดการความสะอาดให้ครับ ลูกพี่ เดี๋ยวต้องเฮ็ดความสะอาดให้ลูกพี่ก่อนนะ ก่อนทำงานจะทำงานได้สะอาดสะอาด อหย่างผมว่าผมล้างเลยเนี่ย มันยังมีน้ำมันอยู่บ่
โอ้ ก็ธรรมดา
มันยังซึมอยู่ติ ใส่ว่าสร้างมาเห็นแล้ววะ
ซึมตามสายตาม
นี่ครับ ทำความสะอาดให้ช่างเขียวแล้ว
50
ขึ้น 50 ปกติปะ
แต่ว่ามื้อเช้า บักเกาะมันว่าน้ำแห้งนั่นสองขวดไหม หวานลัก
น้ำแห้ง น้ำแห้งสองขวด
ฮะ ถ้าไปเติมอัพที่เติม โอ้ย แต่มันตัดได้ไงเออ ไอ้เนาะ ไอ้เนาะได้กี่ ไอ้เนาะเติมหมดเลย
อหย่างบ่ขึ้น มันคือกินน้ำหลายแท้ กินน้ำหลายผิดปกติ
เนี่ยแต่ปลาใดนี่เนาะ ปลาใดนู้ ที่พ้อยเนาะ ปลาใดซอลูกกำ
เสียมิม โอ้ อันนี้เขาจะเอาลงจักเมตรนี่ มองเนี่ย
ต้องถามผู้จัดการครับ
เสี่ย เขาจะลงจักเมตรครับเนี่ย
เอาแค่นี้แหละ
ฮะ
แค่นี้แหละ
ความลึกส่ำเนี่ย ความลึกส่ำนี่มันจะเก็บน้ำได้หลายปานใด
มันมองลงเนาะ
<laughs> โอ้ย ได้ว่ามีเป็นพันเที่ยว โอ้
ตักไปลงไสล่ะ
ฮะ
ตักลึกกว่านี้ ตักไปลงไสล่ะ
เออ ลงบ้านผมก็ได้ตัวกัน หน้าบ้าน หน้าบ้าน เทไปหน้าบ้านก่อน
เฮ้ย
เทเฮ็ดลงรถเจ้าก็ได้ เออ เจ้าได้มีลงรถจอดสูงๆ นะ ดีดบ้านเจ้าขึ้นอีก ช่างเขียว ดีดบ้านเจ้าขึ้นอีกวะ
ดีดได้อยู่บ้าน
เนี่ย ได้ มันเลี้ยวไปทางใดได้อีก
ทาง
เฮ้ย โอ้ยอม อย่า
เจ๊งเจ้าอ่ะ บ้านเอง มุนเอง เราจะเวียนเงินเราเจ๊ง
ไหน เราไปเทรด
เออ ได้กระไซเนอะ ที่เธอให้บ่ ที่เดิมไปก็ได้กระไซ
บ้านได้บ่
บ้าน เจ๊งเจ้าอ่ะ ข้างเกิดเบือน
เออ เจ๊งตัวนั้นเนาะ
บ้าเจ๊ง เพราะว่าเรื่องตรงนี้นะ เพราะว่ามุนเองหนึ่งจะเรื่องนี้ลอย
แห้งแจ้ง
ด้วย กัน ข้างกระดันจาง
ด้วย ด้วยทิว
ถ้านุ่งเวีย ถ้าเมียนได้
ฮะ
น่าถ้าเวีย ถ้าเมียนโลกทะเลโรคอุลตรา
อีตัวเมื่อให้แม่งแม่งไม่รอด
แต่สระน่าไทย
อ่ะ ก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย